ปัจจุบัน สำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภูได้จัดทำศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อบริการแก่ประชาชน เจ้าที่ของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบุคคลอื่น ๆ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งอำนวยความสะดวก สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู ตั้งอยู่ภายในสำนักงานคลังจังหวัด ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นศูนย์รวมราชการของจังหวัด ถนนหนองบัวลำภูเลย ตำบลลำภู อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ ผู้ขอรับบริการสามารถตรวจดูข้อมูลได้ด้วยตนเอง หรือเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ข้อมูลช่วยแนะนำการค้นหาได้ ทั้งนี้ หน่วยงานของรัฐสามารถเปิดเผยข้อมูลทางราชการได้สามวิธี คือ หนึ่ง การพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา มาตรา เจ็ด สอง จัดให้ประชาชนเข้าตรวจดู มาตรา เก้า สาม การจัดหาให้ตามคำขอเฉพาะรายมาตรา สิบเอ็ด สำหรับช่องทางในการให้บริการของข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู สามารถสืบค้นหรือติดต่อได้หลากหลายช่องทางดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู สอง เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู สาม บอร์ดสำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู สี่ แอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มของสำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู ห้า การขอใช้บริการได้ด้วยตนเอง Walk in หก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ต่อด้วย สามศูนย์สาม ถึง สามสองห้า ที่สำคัญในการขอใช้บริการ ผู้ขอใช้บริการสามารถสำรวจความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ และแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อความโปร่งใส สร้างความมั่นใจ สำนักงานคลังจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมให้ข้อมูลและบริการ